รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นมิได้มีเจตนาชี้นำ ชักจูง ให้เกิดค่านิยมทางเพศ แบบผิดศีลธรรมอันดีของสังคม และเกิดทัศนคติในทางลบต่อเพศใดเพศหนึ่ง หรือกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากผิดพลาดประการใด ทางคณะผู้จัดทำต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้
จากสิ่งของไม่มีความหมายข้างในเกิดเป็นใจดวงหนึ่งที่รักเพียงเธอ ฉันก็รู้ว่าโชคดีแค่ไหน คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกันคนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล จากสิ่งของที่ไม่มีค่าอะไรได้มาเป็นคนเดียวในใจของเธอ ฉันจะมีชีวิตต่อจากนี้ เพื่อรักเธอ
โห มีนทำเหรอ
พี่นี่มันเก่งนะ เรื่องทำผู้หญิงเสียใจเนี่ย
ทำอย่างกับตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์ผุดพองไม่เคยทำอะไรผิดอย่างนั้นน่ะ
พอไปนั่งปุ๊บ น้องทีมก็ลุกไปปั๊บสงสัยไม่อยากนั่งกับแรดนะคะ
พี่ต่อก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะว่าวันนี้จะได้มาทำงานกับอาปูคือรู้สึกว่ามันยากมากที่จะมีโอกาสได้รู้จักกับผู้หญิงคนนี้
สนับสนุนโดย Breeze Excel Comfort พลังขจัดคราบสะอาดแบบตัวจริง หอมยาวนาน 4 สัปดาห์ กระชับหุ่นสวยด้วย Omo Coffee Slim ง่ายๆ แค่ฉีก ชง ดื่ม
ทำอะไรอ่ะ
นอนต่อไปดิ ถึงแล้วเดี๋ยวปลุก
โอ๊ยตายแล้ว ค่อยๆค่อยๆค่ะพี่พาระวังนะคะโอ๊ย เป็นไงได้หรือยังครับพี่มีนเนี่ยตัวไม่ใช่เบาๆเลยนะคะกินอะไรไม่เกรงใจลูกน้องเลยอ่ะ
มีนจ๋านอนกับพานะมี
เดี๋ยวไอ้จอยเข้าไปข้างในเลยนะเดี๋ยวมีนกลับก่อน ขอบคุณมากนะ
พี่มีน
ฮัลโหลแม่ มีนอยู่ไหนอะมีน ตรงนี้ค่ะพี่ เดี๋ยวพี่รอก่อนนะคะ แม่มีนมาแล้วไปมีนให้แท็กซี่รออยู่
มีน แม่ขอโทษที่ต้องให้มาดึกดึกดื่น
แม่ ไม่เป็นไรเลยนะ เดี๋ยวแม่ไปอยู่กับมีนก็ได้ ถึงบ้านแล้วนะ
จ้า
ทิ้งเขา ชิ กินคนเดียวก็ได้
ก็ต้องออกมากับเจ้านายนี่ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ มีนออกมากินข้าวกับพี่พานะ
นอนแล้ว แค่นี้แหละ
งอนเหรอ
เปล่า ปวดหัวนิดหน่อย นอนคนเดียวเหงาอีกแล้ว ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ
อืมทำอะไรแต่เช้าเลยแม่
ก็เห็นอยู่ ไปกินข้าวซะไป นี่ ไม่กินอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่โตเลยอะ
พูดแบบนี้ตั้งแต่เด็กจนโตแล้วแม่ไม่เบื่อเหรอ
โอเค แม่พูดไม่ได้ใช่ไหม แม่พูดไม่ค่อยมีใครฟังอยู่แล้วอะ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าดึงดราม่าอย่าดึงดราม่าฮึบไว้ฮึบฮึบฮึบ
ไปอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็มากินข้าว7 โมงแล้ว ไม่รีบหรือไง
ไม่รีบ วันนี้เขานัด10 โมง มีเวลาถมเถ
มันก็ต้องเผื่อเวลาไว้บ้าง เราเนี่ยชอบทำอะไรรีบๆ แล้วก็ลืมนู่นลืมนี่ เตือนกี่ทีก็ไม่ฟัง นี่ ไม่ต้องมาทำหน้าแบบนั้นเลยนะแม่เห็น แล้วห้องเฮิ่งน่ะ ได้ทำความสะอาดบ้างไหม
แม่มีเลิกงานมาก็เหนื่อยแล้วไว้วันว่างๆค่อยทำก็ได้
เฮ้ย ปล่อยให้มาอยู่เองก็เป็นแบบนี้ แล้วตอนเนี้ยไม่มีใครมาช่วยทำความสะอาดเหรอ
ไม่มีอ่ะมีอยู่คนเดียว
อืม ดี ถ้ามีแล้วมันห่วยแตก
โอ้ยหยุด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 ไม่ดึงดราม่าเมื่อคืนก็พอแล้วนะ ฮึบไว้ฮึบไว้ งั้นเดี๋ยวมีนไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวจะมากินข้าวด้วย
มีน แม่มาอยู่ด้วยอ่ะมีนไม่อึดอัดนะ
ไม่อึดอัดหรอกแม่ เอาที่แม่สบายใจเลย งั้นเดี๋ยวมีนไปอาบน้ำ
พี่ต่อยิ้มอะไรอ่ะ อาปูแต่งตัวตลกเหรอ
เรา แต่งตัวน่ารักดี นี่ พี่ต่อไม่ได้ฝันอยู่ใช่ไหมเนี่ย
นี่ไง
โอ๊ย ทำไมอ่ะ
เจ็บไหมล่ะ
เจ็บ
ถ้าเจ็บจะได้รู้ว่าเนี่ยไม่ได้ฝัน
โอ้ไม่ได้ฝันไม่ได้ฝัน
ทีนี้ตื่นยัง
ตื่นแล้วครับ แก้มย้วยหมดแล้วเนี่ย
เวอร์
อาปูครับ ตอนนี้ตกลงเราสองคน เป็นอะไรกันเนาะ
แล้วพี่ต่ออยากให้เป็นอะไรอ่ะ
ต่อ อยากเป็นคนพิเศษ ที่คอยดูแลอาปู
เป็นแฟนกันน่ะเหรอ
อาปูอยากให้เป็นแบบนั้นไหมล่ะ
แต่ปูบอกใครไม่ได้นะว่าเราคบกันนะ คือถ้าเกิดแฟนคลับอาปูรู้ว่าปูมีแฟนเนี่ยเขาก็จะ unfollow อาปูยอดเนี่ยตกลงฮวบแน่นอน งานก็จะหด เงินก็จะหายพี่ต่ออยากให้เป็นอย่างนั้นหรอ
อ๋อเดี๋ยวอาปูใจเย็นนะคะ คือ <coughs> พี่ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะเอาแบบนั้น แต่ถ้าอาปูอยากจะให้เป็นแบบนี้ พี่ต่อเขาเป็นแบบนี้ โอเคไหม
ค่ะ งั้นเราเป็นแบบนี้กันไปก่อนเนาะ
ครับ พี่ต่อเป็นคนเข้าใจอะไรง่ายๆอยู่แล้ว
ไว้ เราอยู่กันสองคนเราค่อย วีดกันเนาะ เนาะเนาะเนาะ
จ้ะ
สนับสนุนโดย Breeze Excel Comfort พลังขจัดคราบสะอาดแบบตัวจริง หอมยาวนาน 4 สัปดาห์ กระชับหุ่นสวยด้วย Omo Coffee Slim ง่ายๆ แค่ฉีก ชง ดื่ม
เอาเฮียไปไหนมา
เมื่อคืนเจอเพื่อนเว้ย ยาวไปหน่อย เช้าก็ออกกองเนี่ยกลางคืนก็ต้องเอาฮาร์ดดิสก์ไปลงเครื่องจะเอาเวลาที่ไหนไปตัดครับ
ก็เวลาที่โดนดูดคอไงครับ
คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง ฉัน ที่เคยโดนทำร้ายมา ใจ เหมือนไม่มีคุณค่าใด เป็น ของที่ไม่น่าสนใจ โดนเหวี่ยงทิ้งไป รักษาเท่าไรก็เหมือนเดิม ไร แม้กำลังจะหายใจ เป็นสิ่งของไม่มีชีวิตข้างในบุบสลายจนเกินจะคิดเยียวยาจนเมื่อฉันได้มาเจอกับเธอ คนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง ขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้น ช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่จะยอมรักกัน